กองกำกับการสืบสวนสอบสวน1ของบชนเนี่ยนะครับเขาไปจับกลุ่ม
ครับผม
หนุ่มคนหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนกับเป็น18มงกุฎอ่ะ
อ่าใช่
นี่ฮะ ลวง เอานาฬิกาหรูๆนะครับบอกว่าจะขายบ้างหรือรับซ่อมบ้างนะฮะแต่ว่าไม่ส่งของให้เขาจริงหรือว่ารับนาฬิกามาซ่อมแล้วแต่ไม่คืนเจ้าของ
ครับ อืม ครับ อ่า
เอาไปขายต่ออีกมีเหยื่อเนี่ยตกเป็นเหยื่อเนี่ยหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาราเซเลบริตี้ต่างๆนะครับเมื่อวานนี้ครับทางตำรวจเขาไปจับกุมตัวผู้ต้องหาคนหนึ่งนะครับแถวแถวห้างสรรพสินค้าย่านพระราม
ครับ ใช่ ครับ
9นะคุณโอครับ
ใช่ครับก็คือเมื่อวานทางพันตำรวจเอกเผด็จงามละม่อมนะครับผู้กำกับการ รองกำกับการสืบสวนหนึ่งนะครับบกสืบสวนของบชนเนี่ยนะครับก็จับกุมนายอนุรักษ์นะครับอันนี้เขาขอสงวนนามสกุลอายุ37ปีก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงพิษณุโลกในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์นะครับก็จับได้อย่างที่คุณกบบอกครับที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้าเนื่องจากว่า มีผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของร้านทองแห่งหนึ่งในพิษณุโลกเนี่ยครับ เข้าแจ้งความว่า ไปเปิดเว็บไซต์ของผู้ต้องหารายนี้ครับผม
คือผู้เสียหายคนนี้อยู่พิโลกใช่ไหมแล้วก็เหมือนไปค้นดูว่าอยากจะซื้อนาฬิกาสักเรือนไปเจอเว็บไซต์ของไอ้คนนี้เข้า
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ใช่ก็เป็นนาฬิกาแบรนด์เนมแต่ว่าเป็นมือสองนะครับเขาเปิดเป็นเว็บไซต์ขายนาฬิกาแบรนด์เนมมือสอง
แบรนด์เนมหรูเลยนะคุณโน้ต
ใช่ ยี่ห้อ ปาเต้ฟิลิปนะครับ
โรสลอไม่ใช่สิอะไรนะโรสเล็ก
โรเล็กครับผม
นี่ฮะหลายยี่ห้อเลย
ใช่เฉพาะในส่วนของเจ้าของร้านทองคนนี้ซื้อเนี่ยราคา1,750,000 บาท
ครับ
และก็โอนตังให้เรียบร้อย
โอ้โห
และนัดส่งนาฬิกากันปรากฏว่าเดิมเนี่ยนะรับสินค้าวันที่18ธันวาคมปี
ปีที่แล้ว
2562เนี่ยครับใช่ ก็ถูกบ่ายเบี่ยงเรื่อยมาเลื่อนกำหนดส่งเรื่อยมากระทั่งวันที่7มกราคมตอนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ร้านก็ติดต่อไม่ได้ขาดการติดต่อไป ทางผู้เสียหายก็เลยเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสถานีภูธรตำรวจ เมืองพิษณุโลกเนี่ยครับ ก็มีการออกหมายเรียกเจ้าของร้านแต่ไม่มาพบพอสองครั้งก็เลยออกหมายจับ แล้วก็ประสานให้จับกุมในที่สุดครับผม
นี่ฮะก็เมื่อวานนี้ตำรวจจับกุมได้เนี่ยนะครับนี่ฮะนี่ประเด็นที่จะต้อง
อืม ใช่ ครับ
ถกเนี่ยก็คือว่า
อืม
เรื่องหนึ่งก่อนแล้วกันว่า แล้วผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหยอมโอนเงินได้เป็นล้านให้ก่อนเนี่ยเกือบ 2 ล้านน่ะ
ครับ อืม ใช่
นี่ก็ถือว่า ไอ้ผู้ต้องหารายเนี้ย ทำตัวแบบเป็นเสี่ย
ครับ
ดูภาพดีภาพลักษณ์ดีอาจจะสร้างโปรไฟล์ดีนะครับหลายอย่างนะทำให้มีคนหลงเชื่อเยอะและคนที่หลงเชื่อเยอะเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ
อืม ใช่ ครับ อืม
คนทั่วไปเสียอะไรต่างๆนะผู้เสียหายอ่ะมีดาราตั้งหลายคนนะคุณโน้ต
ครับ ใช่ครับก็มีที่ดาราที่เรา รู้จักเลยเนี่ยคือนางเอกสาวเนี่ยเชียร์ที่คำพร
ครับ
ฤทธาอภินันท์เนี่ยครับนางเอกชื่อดังเนี่ยก็นำนาฬิกาปาเต๊ะฟิลิปเนี่ยราคา 1,500,000 บาทเนี่ยไปให้ทางร้านซ่อมแซมร้านนี้เขามีร้านนาฬิกานะเขาให้ซ่อมแซมแต่ปรากฏว่าถูกนำไปขาย
อืม เอา
ใช่ซึ่งนางเอกสาวเนี่ยก็ไปแจ้งความไว้ที่สน.สายไหม
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมี เมาส์ BOY หรือณัชชาจันทพันธ์เนี่ยนะครับก็เอานาฬิกาปาเต้ฟิลิปเนี่ย มูลค่า 6,700,000 บาทเนี่ยให้ไปซ่อมเหมือนกัน
โอ้โหนี่แพงมาก
แต่ก็ถูกเอาไปขายเหมือนกัน
เออ
ก็เลยไปแจ้งความที่สน.ประเวศ
ครับ
นอกนั้นก็ยังมีเคลลี่ธนพัฒน์เนี่ยครับดาราชื่อดังครับเอานาฬิกาหรูมูลค่า
ครับ อืม
650,000 บาทเนี่ย
อืม
ไปขาย ก็ถูก ไปซ่อมเหมือนกันก็ถูกเอาไปขายเช่นกัน
เอา
เนี่ยแหละครับก็เลย ถูกหลอกไปแล้วทีนี้นอกจาก3ดาราแล้วเนี่ยยังมีผู้เสียหายที่เป็นพวกไฮโซต่างๆเนี่ยรวมแล้วเนี่ยอีกหลายคนมูลค่าความเสียหายที่ถูกฉ้อโกงไปเนี่ย10
อืม
ล้านบาท
โอ้โห
ครับผม
นี่ฮะเป็นคนเป็นเสี่ย
ใช่ ครับ
ร้านนาฬิกาอยู่ดีๆนะครับกลายเป็นผู้ต้องหาซะแล้วนะครับนี่ฮะไม่น่าเชื่อนะครับก็หลังจากจับกุมนะครับก็นำตัวนายอนุรักษ์ส่งไปให้ตำรวจที่สภ.เมืองพิษณุโลกดำเนินคดีกันต่อไป
อืม ครับผม ครับผม อืมใช่
นะครับนี่ฮะ